อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องครูโอสอนทำขนมครก
อันนี้จะเป็นการเตรียมหน้า TOPPING หน้าข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดที่เราซื้อมาเนี่ย เดิมทีก็จะเป็นข้าวโพดที่ มีเปลือกด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เก็บรักษาข้าวโพดไว้นานนะครับ เราซื้อมาเนี่ยเราไม่ต้อง ทำการลอกเปลือกออกหัก ฝอยของมันที่อยู่ตรงเนี้ยตรงปลายนะครับ ออกสักหน่อยแล้วเราก็เอา ข้าวโพดทั้งฝักเนี่ยใส่ในตู้เย็นข้าวโพดจะสามารถที่จะอยู่ได้ ประมาณเจ็ดวัน นะครับเจ็ดวันเราก็จะซื้อข้าวโพดหนึ่งครั้งนะครับ พอตอนเราจะนำมา ทำเราก็เอาออกมาแล้วเราก็ปอกเปลือกออก แล้วเราก็ ฝาน นะครับ ลักษณะนี้ ค่อยๆฝานนะครับ ลักษณะเม็ด ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือบางคนไปซื้อข้าวโพด ที่ เด็ด เป็นเมล็ดมาให้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซื้อมาตอนนี้ถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราก็เอามาใส่ตู้เย็นเลยนะครับ แล้วก็เราก็ แบ่งออกมาใช้เฉพาะที่จำเป็นไม่ต้องยกออกมาทั้งหมด เราใช้เท่าไหร่เราก็แบ่งเท่านั้นนะครับข้าวโพดก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน ลักษณะการดูข้าวโพดที่มันจะเสียง่ายก็คือข้าวโพดที่ซื้อมาแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเราซื้อแบบ เด็ดเมล็ด ข้าวโพดเนี่ยต้องดูได้ว่าถุงเนี่ยมันมันแฉะหรือเปล่า ถ้ามันแฉะ ข้าวโพดที่ซื้อมาจะอยู่ได้ไม่นานครับอยู่ได้ประมาณสามวัน ข้าวโพดเนี่ยต้องระวังโดยเฉพาะ การเตรียม หน้า TOPPING ช่วงหน้าร้อนนะครับข้าวโพดจะเสียง่าย ดังนั้นวิธีการเนี่ยบางทีเราดูด้วยตาเราอาจจะ มองไม่ออกนะครับเราต้อง หยิบข้าวโพดเนี่ยมาดม ข้าวโพดที่เสียมันจะมีกลิ่นออกมา แล้วก็ เราก็อาจจะชิม นะครับมันก็จะ เป็นลักษณะ ของข้าวโพดที่เสียนะครับก็จะมีกลิ่นออกมา ข้าวโพดเนี่ย ที่เราใส่ในหน้าขนมครกชาววังนะครับข้าวโพดมันจะเป็น ทำให้ขนมครกเราเนี่ยมีความหวานมากขึ้นตามรสชาติของข้าวโพดเพราะข้าวโพดที่เราใช้เนี่ยเป็นข้าวโพดหวาน ครับเป็นข้าวโพดหวาน ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นการเตรียม ของโรยหน้า เป็นมันม่วงนะครับ มันม่วงเนี่ย เมื่อเราไปซื้อมาจากแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นตลาดสด หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราซื้อมาแล้วเราก็จะทำการ ล้างผิวให้มันสะอาด นะครับ มันม่วงเนี่ยสามารถที่จะเก็บ รักษาได้ประมาณหนึ่งเดือนโดย หลังจากที่เราล้างแล้วผึ่งให้แห้งเราก็เอามันม่วงไปแช่ในช่องในตู้เย็น นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราจะนำมาทำ เราก็นำมา ปอกผิว แล้วก็ ทำการซอย นะครับเริ่มเลยนะครับ สีมันจะเป็น สีม่วง สวยงามนะครับ มันม่วงเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับแหล่งที่เรารับมานะครับโดยลักษณะของมันเนี่ย มันก็จะให้สีที่สวยงามแล้วก็ความหวาน ของตัวของมันนะครับจะทำให้ ขนมครกของเราเนี่ยอร่อยมากขึ้น ลูกค้าหลายคนก็จะชอบนะครับ การใส่มันม่วง ครับอันนี้ก็จะเสร็จ อันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเรามาปอกอีกอันหนึ่ง ถ้าพอเราปอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ หั่น หั่นเป็นฝอย ยาวๆก็ได้หรือเราจะใช้ ที่ขูดมะพร้าวเนี่ยในการ ขูดให้มันเป็นเส้นยาวๆก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเส้นยาวๆเนี่ยพอเราใส่ขนมครกใส่หน้าเยอะๆมันก็จะดูน่ากินมากขึ้น อันนี้เป็นการเตรียม TOPPING ด้วยหน้าหอมนะครับหอมที่เราใช้ เราใช้หอมแบ่ง เราก็ไปซื้อมาเท่าที่เราจะใช้ เสร็จปุ๊บเราก็ มาทำการ ปาด ก้นมันออก ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ซอย นะครับส่วนปลายเราก็จะเอาทิ้งหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้าหอม